Science Tips Tips ของการใช้เทอร์มอมิเตอร์หรือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมิงเกิลในรายการพี่น้องทดลองเล่น Science Tips สำหรับรายการ Science Tips นี้ก็จะเป็นการแนะนำเทคนิค การใช้อุปกรณ์ หรือ Tips การทดลองเล่นต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆ ทดลองเล่นได้อย่างสนุกปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้แองเกิลก็จะมาแนะนำ tips ของการใช้เทอร์มอมิเตอร์หรือเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งวันนี้แองเกิลเตรียมเทอร์มอมิเตอร์มาสามแบบ คือเทอร์มอมิเตอร์ในการใช้ทดลองและเทอร์มอมิเตอร์วัดไข้นะครับ ซึ่งเทอร์มอมิเตอร์เทอร์มอมิเตอร์วัดไข้มันจะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือแบบปรอทกับแบบ ดิจิตอลนะครับสำหรับของเหลวที่อยู่ในเทอร์มอมิเตอร์ก็จะมีแอลกอฮอล์ผสมสีแดงกับปรอทนะครับ สำหรับการใช้เทอร์มอมิเตอร์ในการทดลอง เราต้องจุ่มเทอร์มอมิเตอร์ลงในสารที่เราต้องการวัดอุณหภูมิ โดยให้เทอร์มอมิเตอร์ตั้งตรง และไม่สัมผัสกับภาชนะ ทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นอ่านอุณหภูมิโดยให้ขอบบนของสารในเทอร์มอมิเตอร์อยู่ในระดับเดียวกับสายตาของเรา
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบห้าองศานะครับ สิบหกดิ ใช่ครับ สิบหกองศา
พอทดลองเสร็จแล้วนะครับ ก็เช็ดเช็ดให้แห้งแล้วก็ นำกลับเข้าใส่ เข้าใส่ หลอดเทอร์มอมิเตอร์นะครับ สำหรับเทอร์มอมิเตอร์วัดไข้นะครับ ถ้าเป็นแบบปรอทต้อง สะบัด ต้องจับแน่นๆนะครับ แล้วก็สะบัดให้ให้สารมันอยู่ในกระป๋องนี่ก่อนครับ แล้วค่อยเอามาวัด ซึ่งปรอทสามารถเอามาวัดได้ที่ปากจักแร้แล้วก็ก้นนะครับ แต่เพื่อนๆอย่าเอาไปวัดที่ก้นแล้วก็มาวัดที่ปาก หรือว่าเอาจักแร้มาวัดที่ปากนะครับ อีเลยครับ ลงยัง ยังไม่
มันดูยังไงอะ
ตอนนี้อุณหภูมิมันก็อยู่ประมาณสามสิบหกนะครับ ถ้าตอนนี้ผมอุณหภูมิยังสบายดีครับ ถ้าถ้าไม่สบายก็จะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ขึ้นไป ต่อไปก็จะเป็น เทอร์มอมิเตอร์วัดไข้แบบดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลก็ง่ายมากเลยครับ แค่กดปุ่มนี้มันก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็มาวัดเลยครับ แล้วก็รอให้มีเสียงตีดตีดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ตีดเลย อุณหภูมิมันขึ้นมา สามสิบหกจุดหนึ่ง แล้ว โอเคตีดแล้วครับ อุณหภูมิผมก็จะเป็น สามสิบหกจุดสอง องศานะครับ ไม่ติด ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทิปส์ของการใช้เทอร์มอมิเตอร์ หรือเครื่องวัดอุณหภูมิ เพื่อนๆสามารถเอาไปทดลองเล่นกันได้นะคะสำหรับวันนี้แองเกิลขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ตึ๊ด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 